นี่คือเมล็ดสละกุลาปาเซนะคะ กินเสร็จไม่ได้ล้าง เก็บสะสมไว้ในถุง อันนี้กินเสร็จเมื่อสามวันก่อนนะคะ ส่วนดินนี้เราก็แค่ใช้ดินธรรมดา ดินสองส่วนแกลบหนึ่งส่วนค่ะที่เราผสม แล้วก็ใส่เมล็ด แล้วก็กลบ เดี๋ยวเวลารดน้ำมันก็จะเห็นเมล็ดด้วยค่ะ ไม่ต้องกลบหนามากนะคะ เอาที่คิดว่าเวลารดน้ำแล้ว เราก็เห็นเมล็ดโผล่ขึ้นมานิดนึงค่ะ ค่ะ สละปลูกง่ายค่ะ โยนทิ้งโยนขว้างมันก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ แต่นี่ก็คือที่ใส่ถุงดำ เพราะว่าเราจะเอาต้นพันธุ์นี้ไปปลูกที่สวนนะคะ ก็เลยต้องใส่ถุงดำนี่ค่ะ มาดูกันนะคะว่าในถุงดำชุดนี้ เพราะเมื่อห้าวันที่แล้วนะคะ ดูซิว่ารากเริ่มงอกแล้วยัง เริ่มออกรากแล้วยังนะคะ มาดูกันค่ะ นี่ ออกแล้วค่ะ ทุกๆคน นี่เริ่มออกนิดนึง ห้าวัน รากสีขาวด้วนๆ ห้าวันรากออกน้อยจังเลยเนาะ เมล็ดอื่นมีออกบ้างหรือเปล่า อันนี้ก็เริ่มออกค่ะนี่ เห็นไหม สีขาวๆ นี่คือรากนะคะ ที่ของรากออกนี่นี่ราก ห้าวันเองค่ะ รากเริ่มออก อันนี้ยังไม่ออก ถุงนี้ไม่มีเมล็ด เมล็ดหาย อ๋อ มีมี นี่ไง นี่คือรากนะคะ ชุดนี้คือสละกุลาปาเซเหมือนกันค่ะ อันนี้รากโผล่เลย นี่ นี่ก็รากโผล่เมล็ดสละเพาะง่ายค่ะ ห้าวันก็เริ่มออกกันแล้วนะคะ เพื่อนๆลองเพาะกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ